เอาลูกกูเจ็
อย่า
บ
เด็กน้อยจอมซน
เบิ่งดูค่ะ
<laughs> เด็กน้อยจอมซนขี่หมา
หนู ไว้ค่ามานีนะ
เอ
<laughs>
หนู
อมาเจ็บออกไป
เด็กน้อยจอมซนขี่หมา
มาเจ็บลูก
กระยาว่าลูก
อีลูกมามึงตายเหรอ
<laughs>
กูไปขี่แม่
ดูเขาจะทำอะไร
มึงเร็วสิขึ้นกับบักคันบัดนี้
ดูเขาจะทำอะไร
อย่าอมไหนฮะดิ
ปานบอกมันอมแล้ว
<laughs>
ติดตามอันนี้ก็ได้โอ้ยดึงออกดึงเข้าอยู่ เอา
มันกัดเด้อ
บอกแม่อย่าบอกแม่
หมดนะกูตีมึงนะ
เพื่อนออกจากมัน
มึงโมเมนต์ผัวมัน <laughs> เออใช่ เออมาแม่
ดูเขาจะทำอะไร
ไป เออ
นิ้วโคตรๆอยู่
นิ้วกดกด กดเดียวเดียวกดกด เลือดลงหัวน้อง